บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม อี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรถที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นรถรุ่นใหม่ของตัว บี ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์สอง นะฮะซึ่งได้เกิดมาตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า โดยประมาณ รถคันนี้เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในงาน International Motor Show ที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี ซึ่งถือว่าเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ได้รับความประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม เนี่ยเป็นรถที่ถูกดีไซน์มาโดยเน้นความสปอร์ตเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องโดยสาร ไฟหน้าทรงกลม กระจังหน้าฟันหนู เส้นสายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู รอบคัน และรถรุ่นนี้ได้สร้างความประทับใจเหนือรถรุ่นอื่นๆมาก่อนครับ และ สอง ปีหลังจากนั้นเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังมีการพัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นไปอีก โดยการทำให้รถรุ่นนี้เป็นรถซีดานขนาดกลางรุ่นแรกที่มีเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ พร้อมระบบหัวฉีด และยังลดน้ำหนักเครื่องยนต์โดยการใช้ส่วนผสมของอลูมิเนียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับ และหลังจากนั้นรถรุ่นนี้ยังได้รับการพัฒนาตัวถังอย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน รถคันนี้เป็นรถของลูกค้าที่นำเข้ามาปรึกษากับเราเพื่อที่จะ restore กลับมาให้อยู่ในสภาพ ดั้งเดิมที่สุดที่จะทำได้ ตอนที่ผมคุยกับลูกค้าเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะได้รับประสบการณ์เหมือนเดิมที่เขาเคยมีร่วมกับรถคันนี้ขึ้นมา ซึ่งผมก็อยากจะตอบรับกับความรู้สึกของลูกค้าความต้องการของลูกค้าตรงนี้ ในโจทย์นี้จริงๆแล้วเป็นโจทย์ที่ยากมาก เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิ้นอะไหล่เอง หรือว่าเรื่องของสภาพรถที่ค่อนข้างมีอายุมาก ทำให้มันเป็นงานที่ challenging มากๆสำหรับทีมงานเรา ด้วยความที่ผมมีความมั่นใจในทีมงานของเราว่าทีมงานของเราเป็นทีมงานมืออาชีพ มีความสามารถในการที่จะซ่อมได้ตั้งแต่เครื่องยนต์ตัวถัง แล้วก็ค้นหาอะไหล่ที่ถูกต้องเหมาะสมมาใช้กับรถคันนี้ ผมจึงพยายามอยากที่จะตอบรับความรู้สึกของลูกค้าทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ดีๆ มีโอกาสที่จะ relive the moment กับรถคันนี้อีกครั้งครับ